ราตรีที่ความมืดสนิทกลืนกินทุกสิ่ง จนไม่เหลือเค้าโครงของกลางวัน ความเงียบจะเข้าครอบงำโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ ทิ้งไว้เพียงเสียงหึ่งเบาๆ ของเครื่องปรับอากาศเก่าคร่ำคร่าในอาคารสำนักงานร้างแห่งนี้ มันไม่ใช่สถานที่ที่ผู้คนอยากจะอยู่โดยลำพัง ยิ่งกว่านั้นคือในยามค่ำคืน แต่สำหรับคนทำงานกะดึกอย่างผมภาคิน นี่คืองานที่ผมทำมาหลายปี จนแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การเดินตรวจตราความเรียบร้อยในทุกคืนเดือนมืด บนทางเดินที่ไร้ผู้คน แสงไฟนีออนสลัวที่ติดๆดับๆ ไปตามรอบการทำงานของเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวทำให้แต่ละก้าวเดินของผมเหมือนกำลังดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความไม่แน่นอน ผมเคยชินกับมัน ผมคิดอย่างนั้นเสมอ แต่นับตั้งแต่สัปดาห์ก่อน ความคิดนั้นเริ่มเปลี่ยนไป ความเงียบที่เคยรู้สึกเป็นมิตร เริ่มกลายเป็นความอึดอัด ความมืดที่เคยเป็นเพียงฉากหลังของการทำงาน กลับแฝงเร้นด้วยบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ อาคารนี้เป็นสำนักงานเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยฟองสบู่แตก มีทั้งหมด 7 ชั้น แต่มีเพียง 3 ชั้นล่างเท่านั้นที่ยังใช้งานอยู่จริง ส่วนชั้นบนตั้งแต่ชั้น 4 ขึ้นไป ถูกปิดตายไว้เพื่อรอการปรับปรุงที่ไม่มีวันเริ่มเสียทีทำให้พื้นที่เหล่านั้นเป็นแหล่งรวมของฝุ่นใยแมงมุม และความมืดมิดที่ไม่อาจเข้าถึงด้วยแสงไฟ ผมมีหน้าที่ต้องเดินตรวจตราทุกชั้น ทุกซอกมุมตามตาราง ไม่เว้นแม้แต่ชั้น 5 ซึ่งเป็นชั้นที่มืดทึบที่สุด และเย็นยะเยือกกว่าชั้นอื่นเสมอ ผมไม่เคยเข้าใจว่าทำไมต้องตรวจชั้นที่ไม่มีใครเหยียบย่างไปนานแล้ว แต่กฎก็คือกฎ ในคืนแรกที่ผมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ผมกำลังเดินขึ้นบันไดหนีไฟไปยังชั้น 5 ตามปกติ ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาจำนวนมาก จับจ้องมาที่ผมจากเงามืดของทางเดิน แต่เมื่อผมหยุดและหันกลับไปมอง ผมไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่าที่สะท้อนจากกระจกเก่าบนผนัง ผมคิดว่าผมคงทำงานมาทั้งวันจนเหนื่อยล้าเกินไป และสมองของผมกำลังหลอกลวงตัวเอง คืนถัดมาทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นเล็กน้อย ผมกำลังตรวจกล้องวงจรปิดจากห้องควบคุม ผมเห็นภาพจากกล้องตัวหนึ่งที่ติดอยู่ที่โถงทางเดินชั้น 5 มันเป็นภาพที่มืดสลัวและมีสัญญาณรบกวนอยู่เป็นระยะ แต่จู่ๆก็มีเงาบางอย่างเคลื่อนผ่านหน้ากล้องอย่างรวดเร็ว ผมหยุดดูทันที ผมเลื่อนภาพย้อนกลับไปดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า เงาสีดำทะมืดนั้นดูเหมือนจะใหญ่กว่ามนุษย์ทั่วไป และเคลื่อนที่เร็วอย่างผิดธรรมชาติ ผมลองซูมเข้าไป แต่ภาพก็แตกจนมองไม่เห็นรายละเอียดใด ๆ ผมพยายามคิดในแง่ดี อาจจะเป็นแค่ฝุ่นละอองขนาดใหญ่ หรือแมลงตัวเขื่องที่บินผ่าน แต่ในใจผมกลับรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง ผมตัดสินใจเดินขึ้นไปตรวจชั้น 5 ด้วยตัวเองอีกครั้ง ในครั้งนี้ผมพกไฟฉายกระบอกใหญ่ติดมือด้วย เมื่อผมเปิดประตูเหล็กที่กั้นทางขึ้นสู่ชั้น 5 ผมก็สัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่ปะทะเข้ามาทันที อุณหภูมิในชั้นนี้ลดต่ำลงอย่างน่าประหลาดใจ ผมใช้ไฟฉายสาดส่องไปทั่วบริเวณ ภาพที่เห็นก็คือความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย ไม่มีร่องรอยของการบุกรุก ไม่มีสิ่งของใด ๆ เคลื่อนย้าย ผมเดินตรวจไปตามห้องต่างๆ ที่ว่างเปล่า ทุกบานประตูเปิดอ้าทิ้งไว้ ผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่รดต้นคอ แต่เมื่อผมหันกลับไป ผมก็ไม่พบอะไร ผมพยายามปลอบตัวเองว่ามันอาจจะเป็นกระแสลมที่พัดผ่านจากช่องระบายอากาศเก่าๆ เหตุการณ์แปลกประหลาดเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆ จนผมเริ่มจะหาข้อแก้ตัวให้ตัวเองไม่ได้อีกต่อไป ในบางคืนที่ผมกำลังตรวจห้องน้ำชั้น 3 ผมกลับได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังลากครืดคราดอยู่บนพื้นห้องน้ำชั้น 5 ผมยืนนิ่งฟัง ผมรอให้เสียงนั้นหายไป แต่เสียงนั้นกลับดำเนินต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีทีท่าจะหยุด ผมกลั้นใจเดินขึ้นไปดูอีกครั้ง แต่เมื่อผมไปถึงชั้น 5 เสียงเหล่านั้นก็เงียบหายไปแล้ว เหลือไว้เพียงความเงียบที่หนักอึง และอุณหภูมิที่ลดต่ำจนน่าใจหาย ผมเปิดไฟฉายสาดส่องเข้าไปในห้องน้ำ ภาพที่เห็นคือโถสุขภัณฑ์ที่วางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ และไม่มีอะไรผิดปกติ แต่กลิ่นสาบและอับชื้นที่รุนแรงกว่าปกติทำให้ผมรู้สึกคลื่นไส้ ผมเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองผมจากมุมมืดของห้อง ผมไม่กล้าหันไปมองตรงๆ ผมรีบเดินออกมาจากห้องนั้นและออกจากชั้น 5 ทันที ผมไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้มาก่อน ผมกลับมาที่ห้องควบคุมและดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้ง ผมพยายามมองหาความผิดปกติ ผมเห็นแค่ภาพสลัวของทางเดิน และจู่ๆกล้องก็ดับไป เหมือนมีใครบางคนถอดปลั๊กออก ผมรีบวิ่งไปที่ตู้ควบคุมไฟฟ้าเพื่อเช็ค แต่ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับระบบไฟฟ้า ผมกลับมาที่ห้องควบคุม กล้องกลับมาทำงานอีกครั้งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมรู้สึกเหมือนถูกเล่นตลก คืนหนึ่ง ผมกำลังเดินตรวจตราชั้น2และผมก็เห็นว่าประตูห้องเก็บของที่ผมล็อกไว้อย่างแน่นหนา ถูกเปิดแง้มออก ผมรู้สึกประหลาดใจ ผมจำได้ว่าผมล็อกมันไว้เมื่อตอนที่ผมเริ่มงาน ผมผลักประตูให้เปิดออกไปช้าๆ
ไฟฉายของผมส่องเข้าไปในความมืดที่ไร้ซึ่งแสงสว่างของหลอดไฟที่เสียไปนานแล้ว ผมไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติ นอกจากฝุ่นที่หนาเตอะบนชั้นวางของเก่าๆ แต่จู่ๆผมก็รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่แผ่ออกมา มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผมหายใจไม่ออก ผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นยืนอยู่ตรงหน้าผม ห่างออกไปไม่กี่ก้าว ผมรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก ผมพยายามที่จะขยับตัว แต่ร่างกายของผมกลับแข็งทื่อไปหมด ผมอยากจะกรีดร้อง แต่ผมกลับส่งเสียงอะไรออกมาไม่ได้ ผมได้แต่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำอย่างสมบูรณ์ แล้วในที่สุดแรงกดดันนั้นก็ค่อยๆคลายลง ผมรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวของอากาศที่แผ่เบา ราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนที่ผ่านไปอย่างเงียบงัน ผมรีบปิดประตูห้องเก็บของนั้นอย่างรวดเร็ว และใช้กุญแจล็อกมันไว้ ผมไม่สนใจแล้วว่ามันจะเปิดได้อีกหรือไม่ ผมจะไม่กลับไปที่นั่นอีก ผมคิดในใจ ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของผมในทุกๆคืน ผมไม่สามารถนอนหลับได้สนิท ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามติดผมกลับบ้านไปด้วย ผมรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา ผมเห็นเงาเคลื่อนไหวในหางตาเสมอ และความรู้สึกเย็นเยือกที่รดต้นคอก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของผมแล้ว ผมรู้ว่าผมควรจะลาออก แต่ผมก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ผมไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะผมกลัวว่าพวกเขาจะคิดว่าผมบ้า ในที่สุดคืนที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึง มันเป็นคืนที่พายุฝนกระหน่ำอย่างรุนแรง ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างจนแสงไฟในอาคารดับวูบลงไปหลายครั้ง ผมกำลังเดินตรวจตราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง และจู่ๆระบบไฟฉุกเฉินก็ทำงาน เสียงเตือนภัยดังขึ้นอย่างน่ารำคาญใจ ผมรีบวิ่งไปที่ห้องควบคุมเพื่อเช็คระบบ แต่เมื่อผมกดปุ่มตรวจสอบ กล้องวงจรปิดทุกตัวก็ดับลงพร้อมกันทั้งหมด ผมเห็นแค่ภาพตราดกล้องตัวเดียวที่ยังคงทำงานอยู่ นั่นคือกล้องที่ติดอยู่ที่ชั้น 5 ภาพจากกล้องนั้นเป็นภาพสลัวๆที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน แต่ผมกลับเห็นเงาที่เคยเห็นเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนมากขึ้น มันไม่ได้เคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนครั้งก่อน แต่มันกลับยืนนิ่งอยู่กลางโถงทางเดิน มันเป็นเงาที่สูงใหญ่ ผอมเกร็ง และดูบิดเบี้ยว ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังกระชากวิญญาณของผมออกจากร่าง ผมพยายามจะวิ่งหนี แต่ประตูห้องควบคุมกลับล็อกเอง ผมกดปุ่มเปิดประตูหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมถูกขังอยู่ในห้องนั้น ผมพยายามโทรศัพท์หาเพื่อนร่วมงาน แต่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในนรก จู่ๆไฟฟ้าก็กลับมาทำงานอีกครั้ง ทุกสิ่งกลับสู่สภาพปกติ ยกเว้นกล้องวงจรปิดของชั้น 5 ที่ยังคงแสดงภาพของเงาดำทะมึนนั้น ผมมองไปที่หน้าจออย่างหวาดกลัว ผมเห็นเงาที่สูงใหญ่นั้นค่อยๆหันหน้ามาทางกล้อง ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่กัดกินหัวใจ ผมเห็นดวงตาสองคู่ที่ว่างเปล่า สีดำสนิท จ้องมองมาที่ผมผ่านทางหน้าจอ จู่ๆไฟฟ้าก็ดับลงอีกครั้ง และในครั้งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จมดิ่งลงสู่ความมืดมิดอย่างสมบูรณ์ ผมไม่ได้ยินอะไรเลย นอกจากเสียงลมหายใจของตัวเองที่ติดขัด ผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆผม และจู่ๆผมก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่ปะทะเข้ามาจากด้านหลัง ผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่รดต้นคอ ผมพยายามที่จะหันกลับไปมอง แต่ร่างกายของผมกลับแข็งทื่อไปหมด ผมรู้สึกถึงสัมผัสที่เย็นเยียบและหยาบกร้านที่แตะลงบนไหล่ของผม ผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังกระซิบข้างหู แต่ผมกลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย มันเป็นเสียงที่เข้ามาในความคิดของผมโดยตรง มันเป็นเสียงที่แหบพร่าและเย็นชา เสียงนั้นกล่าวว่า คุณจะอยู่กับเราตลอดไป ผมไม่รู้ว่าผมหมดสติไปนานแค่ไหน ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งบนพื้นห้องควบคุม ร่างกายของผมเย็นเฉียบ ผมรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านความตายมา ผมพยายามที่จะลุกขึ้น แต่ขาทั้งสองข้างของผมกลับไร้เรี่ยวแรง ผมคลานออกจากห้องควบคุมนั้นอย่างช้าๆ ผมเดินโซซัดโซเซออกจากอาคารนั้น ผมจำไม่ได้ว่าผมขับรถกลับบ้านได้อย่างไร ผมลาออกจากงานทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมไม่กล้าแม้แต่จะมองย้อนกลับไปที่อาคารนั้นอีก ผมไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอย่างละเอียด ผมได้แต่บอกว่าผมป่วยและต้องการพักผ่อน แต่ความจริงก็คือผมไม่สามารถทนอยู่ในความมืดได้อีกต่อไป ผมต้องเปิดไฟนอนทุกคืน ผมรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา และความเย็นยะเยือกก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมไปแล้ว ผมรู้ว่ามันยังคงอยู่กับผม และผมก็รู้ว่าเสียงกระซิบนั้นไม่ใช่แค่คำขู่ มันคือคำสัญญา ผมได้เจออะไรในความมืดน่ะหรือ ผมได้พบกับสิ่งที่เคยมีชีวิต และตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว ผมได้พบกับความเหงาที่กัดกินจิตใจ ผมได้พบกับความหวาดกลัวที่ไม่อาจหลีกหนี และผมก็ได้พบกับความจริง ที่ว่าความมืดนั้นไม่ได้ว่างเปล่าเลย มันเต็มไปด้วยสิ่งที่รอคอยที่จะกลืนคุณไปเป็นส่วนหนึ่งของมันตลอดไป และผมก็กลายเป็นหนึ่งในนั้นไปแล้ว
ไม่ว่าจะในที่แห่งใด ไม่ว่าจะในเวลาใด ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ผมรู้ว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว ผมรู้สึกถึงมันได้เสมอ ราวกับมีเงาของบางสิ่งที่มองไม่เห็น ยืนอยู่ข้างกายผมตลอดเวลา มันไม่ได้จากไปไหน มันอยู่ที่นี่แล้ว ตรงนี้ ข้างๆ ผม